สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลครับ คลิปนี้ดวงรายสัปดาห์ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดาวประจำตัวของดาวศุกร์ สัปดาห์นี้ดาวศุกร์ย้ายด้วยนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่เนี่ยยังอยู่ที่ราศีมิถุนนะครับ ยี่สิบห้า ย้ายมาสู่ราศีกรกฎแล้วนะครับ ร่วมกับดาวอังคารนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์นะ ภพสุภะนะครับ แล้วก็ดาวเกตอยู่ภพวินาศ ดาวเสาร์นะครับ อยู่ภพที่สี่ พันธุเป็นเกษตร ดาวพฤหัสอยู่ภพที่ห้า มฤตยูเล็งลักษณ์และราหูกับพุธอยู่ภพมรณะนะครับดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวศุกร์นะ ส่วนพระจันทร์เนี่ยกุมลักษณ์นะวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ ถือว่าดีเลยทีเดียว ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ยมาอยู่ภพการเงิน แต่เล็งราหู อ่า เล็งราหูนะครับ ส่วน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ พระจันทร์เข้าสู่ราศีธนู แล้วก็เพ็ญด้วยนะครับ เล็งดาวอาทิตย์ พระจันทร์เพ็ญนะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อยู่ภพที่สี่นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ดวงชะตากันนะครับ ดาวศุกร์อยู่ภพที่เก้า อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรดูดีเลย อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ราชาโชคนะ แล้วก็ตรีโกณกับดาวพฤหัสกับลัคนาของท่านเห็นไหม วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้พระจันทร์ด้วยนะ พระจันทร์พฤหัส อาทิตย์ศุกร์เนี่ยเล็งกัน ก็เรียกว่าอาตรีโกณกันนะ ทำมุมตรีโกณกันเนี่ยสวยงามนะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสัปดาห์ที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะ พระจันทร์เล็งลักษณ์ ทีนี้พอ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ท่านอาจจะต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะ พระจันทร์เข้าพบการเงินละดี เล็งพุธด้วยนะครับ แต่เล็งราหูไม่ค่อยดีนะครับ ถือว่าเป็นคลาดพระจันทร์ แต่คลาดนี้ไม่ไม่หนักหนาเท่าไหร่ เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายออกมาแล้วนะครับ ดาวอาทิตย์ตะกดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะ ก็ตั้งแต่ปลายพฤษภาเนี่ยโอ้โห อันนั้นก็คือคาดจันทร์เพ็ญคาดจันทร์ดับ อันนี้เขาเรียกว่าคาดพระจันทร์เฉยๆนะ ราหูเล็งจันทร์ แค่สองวันก็เรียกว่าไม่มีผลกระทบอะไร แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเงินการทองสักนิดนึงนะครับ มีเหตุให้ต้องมีรายจ่ายเสียเงินเสียทองได้บ้าง ก็ต้องระมัดระวังรวมทั้งการทำธุรกรรมธุรกิจต่างๆนานานะครับ ใช้ความรอบคอบนะ มันไม่ได้มันไม่ได้รุนแรงอะไรนะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังกันไว้ดีกว่าแก้ในเรื่องของการเงินธุรกรรม การสื่อสารเนี่ย เพราะมีดาวพุธเข้ามาด้วยนะ การโอนเงินการอะไรอย่างเงี้ย ระมัดระวังโอนผิดโอนถูกอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยดาว พระจันทร์พ้นและเพ็ญด้วยนะเล็งดาวอาทิตย์เล็งดาวตนุลักษ์เออถือว่าให้คุณนะยี่สิบสี่เป็นวันพระนะครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดแรกนะครับปีนี้เป็นปีอธิกมาสมีเดือนแปดสองหนนะครับวันที่ยี่สิบสี่ตรงกับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดแรกนะเดือนแปดเดือนแรกของปีนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นแรมข้างแรมของเดือนแปดแล้วก็จะเป็นข้างขึ้นของเดือนแปดหนที่สองนะครับก็จะมีเดือนแปดสองหน อ่ะตรงนี้ถือว่าดีพระจันทร์เพ็ญนะเป็นวันพระ ก็ทำบุญตักบาตรสวดมนต์ไหว้พระก็จะได้พบความรุ่งเรืองครับเพราะว่าดาวพระจันทร์เนี่ยเล็งดาวอาทิตย์อยู่ในภพสุภะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนราพะนะแล้วก็มีตำแหน่งเป็นราชาโชคฉโลกเฉลาด้วย ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองมีดาวตนุลักษ์ร่วมด้วยส่วนวันที่ยี่สิบห้าครับดาวศุกร์ย้ายครับเข้ามาสู่ภพ กัมมะเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน นะการเงินและการงานเลยเพราะว่าดาวอังคารคือดาวการเงินดาวศุกร์คือดาวตัวตนของท่านมาอยู่ด้วยกันเป็นคู่มิตรนะและดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำมาอยู่ในราศีกรกฎธาตุน้ำก็ได้ตำแหน่งราชาโชคเช่นเดียวกันนะไม่ธรรมดานะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลมีราชาโชคสองดวงดวงแรกก็คือดาวประจำตัวดวงที่สองคือดาวเจ้าเรือนลาภะนะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีแล้วอังคารกับศุกร์เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยนะ ต้านทานพลังจากดาวเสาร์คือดาวเสาร์อยู่ตรงเนี้ยถือว่าเสาร์ดีในดวงชะตานะครับคือเสาร์เป็นสี่กับดวงชะตามีความเข้มแข็งเนื่องจากเป็นเกษตราธิบดีภพพันธุคือบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหลักทรัพย์มั่นคงครับแต่เมื่อดาวอังคารดาวการเงินมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่ง มหัตถกรรมโกลาเลิกเสาร์กับอังคารพอเล็งกันแล้วมันเป็นคู่ที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรฉะนั้นเจอกันก็จะมีปัญหาทีนี้พอดาวศุกร์ดาวประจำตัวของท่านเข้ามาปั๊บเนี่ยนะโอ้โหเขาเรียกว่ารวมพลังคู่มิตรนะก็ ลดกระแสของดาวเสาร์ที่เพ่งเล็งเข้ามานะครับเพ่งเล็งเข้ามาถามว่าเพ่งเพ่งดาวอังคารเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่เพ่งดาวศุกร์นะตัวตนเขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้เล็งลักแต่เล็งดาวตนุลักษ์ เล็งดาวตนุลักษ์นะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขามีกำลังต้านทานดังนิทานชาติเวรที่เขาเคยบอกไว้ว่า อังคารเปรียบเสมือนกบนะเสาเปรียบเสมือนงูนะธรรมชาติของงูก็ต้องกินกบเห็นกบเป็นไม่ได้นะทีนี้ไอ้กบน้อยนี่ก็หนีหัวซุกหัวซุนเลยนะ เข้าไปในโพรงไม้ นะงูก็เลื้อยตามเข้าไปกินทีนี้ในโพรงไม้นั้นน่ะเป็นต้นไม้ที่มีลุกขเทวดาเขาอาศัยอยู่ลุกขเทวดานั่นก็คือดาวศุกร์นั่นเองดาวศุกร์เห็นงูจะกินกบน้อยสงสาร ลุกขเทวดาก็เลยไล่ ดาวเสาร์ออกไปนะก็คือไล่งูออกไปฉะนั้น ก็เรียกว่าศุกร์กับเสาร์ก็เลยเป็นเสี้ยนศัตรูอ่ามีความเจ็บแค้นกันนะอังคารกับเสาร์นี่ก็คู่เห็นไหม คู่กินกันอะเจอกันแล้วต้องกินกันอะฉะนั้นก็เป็นคู่ที่ไม่ดีแต่เมื่อสองดวงนี้เขารวมพลังกันแล้วปั๊บเนี่ยนะ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเห็นไหม เสาร์ก็เลยต้องถอยไป นะพอถอยไปเขาก็ไปเป็นเกษตรอยู่ในเรือนพันธุมั่นคงของเขาก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ว่า ลดกระแส ลดทอนพลังที่เรียกว่าจะมุ่งร้ายแก่กันอ่าเขาเรียกว่ามันต้านกันอยู่นะครับมันต้านกันอยู่แล้วมันตรีโกณธาตุแบบนี้ อ่ามันมันเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าอยู่ในธาตุหลักแม่ธาตุหลักนะครับ จตุสไดอ่าถือว่าเป็นจตุสไดจรนะครับถือว่าดีเลยทีเดียวแหละแล้วก็ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดพระจันทร์เข้ามาอยู่แล้วก็อยู่ภพที่สี่นะพระจันทร์ตรงนี้ได้ตำแหน่งจันทร์อดิศรด้วยนะครับสังเกตไหมอังคารอยู่ตรงนี้เป็นนิดนะจันทร์อยู่ตรงนี้เป็นประถูกไหมประแปลว่าไม่มั่นคงนิดแปลว่าต่ำต้อยแต่เขาเรียกว่าพออยู่ แม่ธาตุทั้งสี่เนี่ย จะได้ตำแหน่งพิเศษอังคารจากที่เป็นนิดก็เป็นมหัตถกรรมโกลาเลิก จันทร์อยู่ตรงนี้เป็นประก็ได้ตำแหน่งจันทร์อดีศรนะแม้แต่พฤหัสเองเนี่ยอยู่มังกรเป็นนิดใช่ไหมแต่ได้ตำแหน่งพิเศษอีกนิจจะพังคะเนื่องจากอะไรเนื่องจากพระจันทร์เป็นธาตุดินพฤหัสเป็นธาตุดินมาอยู่ในแม่ธาตุดินน่ะ ก็ได้ตำแหน่งพิเศษไปเขาเรียกว่าถูกธาตุเนี่ยเขาเรียกว่าการเล่นแร่แปรธาตุในดวงชะตานะมันไม่ดีด้วยตำแหน่งมาตรฐานแต่มันดีด้วยธาตุถูกที่ถูกแห่งอ่านะดาวพฤหัสเองเป็นไงอยู่ภพที่ห้าตรีโกณธาตุแบบนี้สวยงามครับตรีโกณกับดาวอาทิตย์เนี่ยเนี่ยลาภะถูกไหมลาภะ พฤหัสก็ส่งกระแสนะเป็นคู่มิตรกันสวยงามครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในรอบสัปดาห์นี้มีโชคมีลาภนะแล้วไม่ใช่เพิ่งมีนะเริ่มที่จะมีเพราะมันจะข้ามไปจนถึงกรกฎานะวันที่หนึ่งกรกฎาก็ยังพอมีอยู่ว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะในสัปดาห์หน้าก็คงจะมีเขาเรียกว่า ดาวเด่นนะในในวันที่หนึ่งมาฝากด้วยสำหรับสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้นะครับลาไปก่อนเพราะว่าดวงดีเลยอะลัคนาราศีตุลนะไม่ต้องห่วงนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ติดตาม และอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนา มหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ และเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ